อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานประเภทเบอร์เกอร์ ที่ร้าน Bite Burger สูตรจากสหรัฐอเมริกา รัฐโคโลราโด และบรรยากาศร้านแบบสไตล์ชิคมาก อเมริกันยุค 90 เมนูแรกที่ต้องทานเลย Stuffed Cheese Burger เป็นเนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียปรุงพิเศษ ทานกับขนมปัง homemade เลือกได้ทั้ง charcoal whole grain หรือ original ตามมาด้วย mushroom burger คัดเลือกเห็ดรวมพิเศษ ปรุงรสชาติกลมกล่อม ยังมีบาร์บีคิว rib ตัวเด่นเลย คือซอสจึงออกมาทั้งนุ่ม อร่อย สุดท้ายไม่สั่งไม่ได้กะเพราหมูซอสเทพ ถึงขั้นเทพจริง ๆ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาที่ Bite Burger บรรยากาศเห็นไหมชิคๆเลยนะคะ สุขุมวิท 48 เรามาคุยกับ owner กันนะคะ คุณนิยการลิมารุนดิวจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
Bite Burger ของเราเด่นอะไรจ๊ะดิว
เรามาจากครอบครัวของชาวอเมริกันค่ะที่เมืองโคโลราโดค่ะ
ค่ะ
สูตรลับของทางร้านนะคะก็คือซอส
เริ่มกันนะเมนูแรกสิจ๊ะ
เป็น signature ของทางร้านนะคะชื่อว่า
ค่ะ
Stuffed Cheese Burger นะคะก็เป็นเนื้อที่เราหมักสูตรของทางร้านนะคะ
ค่ะ
จุดเด่นก็คือก้อนเนื้อของเรานะคะ จะยัดชีสอยู่ข้างในค่ะ เวลาที่จะกินต้องบีบแล้วก็กัดจนเนื้อชีสเยิ้มออกมาตัวของขนมปัง ซึ่งเรามีให้ลูกค้าเลือกด้วยกัน 3 แบบนะคะ คือเอาขนมปัง original นะคะ แล้วก็ขนมปัง whole grain แล้วก็ charcoal ค่ะ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
คือ mushroom burger ค่ะเป็นเบอร์เกอร์เห็ดรวมนะคะ
ค่ะ
เราใช้เห็ดออร์แกนิกนะคะสำหรับสาย vegetarian นะคะ อันนี้มาคู่กับขนมปัง whole grain นะคะ
ไปเมนูที่สามของ Bite Burger สิจ๊ะ
คือ Meat and Ham Burger ค่ะมากับขนมปัง
ค่ะ
original นะคะ ผสมแบบแฮมไก่นะคะ แล้วก็
ค่ะ
ชิ้นเนื้อก็สามารถเลือกเป็นหมูหรือว่าเนื้อก็ได้ค่ะ
นอกจากเบอร์เกอร์แล้ว มานี่เลยใหญ่ยักษ์มากเลย
ค่ะ ที่มาของบาร์บีคิว rib นะคะ ก็คือซี่โครงหมูค่ะ ซึ่งเราใช้หมักกับซอสบาร์บีคิวของทางร้านค่ะซึ่งเป็นสูตรพิเศษมีทั้งไซส์
ค่ะ
L แล้วก็ไซส์ XL ให้เลือก
เมนูไทยก็มีกระเพราหมูซอสเทพมันทำไมต้องเป็นซอสเทพจ๊ะ
ซอสที่เราใช้จะเป็นซอสที่เราคลุกเคล้าพิเศษค่ะ ก็คือใช้ซอสคลุกกับหมูผัด แล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้เลย
กะเพราไก่ก็มีกะเพราหมูก็มีนะจ๊ะ
ค่ะเรายังมีเป็นคาเฟ่เล็กๆ มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆนะคะที่ Bite Burger สุขุมวิท 48 เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Bite Burger ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทซอยสุขุมวิท 48 เข้ามา 50 เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Bite Burger สุขุมวิท 48 มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า AIS มั้งคะดิว
ค่ะสำหรับลูกค้า AIS นะคะ รับส่วนลดค่าอาหาร 15%ค่ะ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือว่า Delivery ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตนี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ